วิธีปิดจำนวนยอดไลค์ที่เราโพสต์ใน Facebook มาดูขั้นตอนกันเลยครับ นี่นะครับจากตัวอย่างการใช้งาน Facebook ปกติเนาะมันจะแสดงผลเป็นยอดไลค์เวลาที่เราโพสต์แต่ถ้าเราใช้วิธีนี้ปิด คนอื่นจะไม่เห็นจำนวนไลค์โพสต์ของเราบน Facebook ถ้าเพื่อนๆอยากทำนะครับสามารถใช้วิธีนี้ไปทำได้เลย วิธีการนะครับให้เราเข้าไปที่แอป Facebook ต่อไปนะครับให้กดขีด3ขีด หน้าต่อไปให้เลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลย จากนั้นกดเมนูการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ต่อไปให้กดการตั้งค่า หน้าต่อไปให้กดการตั้งค่าโปรไฟล์ เมื่อเข้ามาที่หน้าการตั้งค่าโปรไฟล์ได้แล้วนะครับ ให้เราเลื่อนหน้าจอลงมา เลื่อนลงมาจนเจอเมนูการตั้งค่าความรู้สึก เมื่อเจอเมนูนี้แล้วให้กดเข้าไปเลย หน้าต่อไปการตั้งค่าความรู้สึก ให้เรามาดูในส่วนของบนโพสต์ของคุณ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเปิดในหัวข้อบนโพสต์ของคุณ เวลาที่เราโพสต์ไปใน Facebook หรือว่าเราแชร์อะไรก็ตามบนหน้าโปรไฟล์ Facebook ของเรานะครับ คนอื่นจะไม่เห็นจำนวนการกดถูกใจ และการกดแสดงความรู้สึก ถ้าเพื่อนๆต้องการปิดจำนวนไลค์จำนวนความรู้สึกนะครับ ก็สามารถมาเปิดในส่วนของหัวข้อบนโพสต์ของคุณ ส่วนนี้ได้เลยนี่นะครับจากตัวอย่างก่อนที่เราจะเปิดบนโพสต์ของคุณ Facebook จะแสดงจำนวนยอดไลค์ยอดแสดงความรู้สึก แต่ถ้าเราเปิดบนโพสต์ของคุณ ยอดจำนวนไลค์และจำนวนการแสดงความรู้สึกจะหายไปแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากทำนะครับก็สามารถใช้วิธีนี้ไปทำได้เลย มาดูเพิ่มเติมตรงนี้อีกสักเล็กน้อยแล้วกันเนาะในหน้าเดิมนะครับการตั้งค่าความรู้สึก ถ้าเรามาเปิดในส่วนของบนโพสต์จากผู้อื่นตรงนี้นะครับเวลาที่เราเล่นฟีด Facebook หรือว่าเราไปส่องหน้าโปรไฟล์เพื่อนใน Facebook เราก็จะไม่เห็นจำนวนยอดไลค์และการแสดงความรู้สึกใน Facebook เนาะถ้าเพื่อนๆไม่อยากเห็นจำนวนก็มาเปิดในส่วนนี้เลย โอเคครับหวังว่าจะครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับวิธีการปิดจำนวนยอดไลค์ใน Facebook แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ